เขย่าวงการรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi เจ้าพ่อเทคโนโลยี เผยภาพรถยนต์ไฟฟ้าคันจริงของค่าย ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ งานนี้เรามีลุ้นได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพดีราคาถูก สำหรับ Xiaomi นั้นเป็นแบรนด์ที่คนทั่วโลกรวมไปถึงชาวไทยรู้จักกันดี ในฐานะเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่เรียกได้ว่ามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ พี่แกผลิตมาเกือบทุกอย่างแล้ว ที่สำคัญสำหรับแบรนด์ Xiaomi นั้นเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่ง ในฐานะแบรนด์ที่มีสินค้าคุณภาพในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่าย ล่าสุดดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้สนใจเฉพาะอุตสาหกรรมด้านไอทีเท่านั้น เนื่องจากล่าสุด Xiaomi ได้เผยภาพรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของตนเองออกมาให้ได้ยลโฉมกันแล้ว หลังจากที่มีข่าวการซุ่มพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Xiaomi นั้น คาดว่าจะมาในชื่อทางการตลาดว่า Xiaomi su7 จากที่ในรุ่น concept car นั้น ทุกคนรู้จักกันในชื่อ MS11 ซึ่งตัวรถจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทรงสปอร์ตซีดาน 4 ประตู 5 ที่นั่ง มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่าย โดยส่วนหน้าของรถนั้น กระโปรงหน้าถูกดีไซน์ให้ดูมีความลาดเอียงเป็นพิเศษ คล้ายกันกับในรถสปอร์ต ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ โคมไฟหน้าเป็นทรงวงรี ไฟหน้า 2 ชั้นพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ออกแบบรับกับเส้นสายที่เป็นส่วนปลายของกระจังหน้าได้อย่างลงตัว ตัวกันชนหน้าและช่องรับอากาศทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ขณะที่ทั้งสองข้างของกันชนหน้านั้นดีไซน์เป็นช่อง Airflow ในส่วนของด้านข้างรถนั้นมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 245 45 R19 ในรุ่นเริ่มต้น และ 20 นิ้วพร้อมยาง 245 40 R20 ในรุ่นท็อป พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีเหลือง เหนือซุ้มล้อของรถมีการติดตั้งกล้องมองภาพรอบคัน มือจับประตูนั้นเป็นแบบสอดพับแนบไปกับตัวถัง ส่วนซุ้มล้อด้านท้ายนั้นให้ทรง wide body ช่วยให้รถดูมีความเป็น sport car มากขึ้น ในส่วนของหลังคานั้นจะมีทั้งที่เป็นหลังคาเรียบธรรมดา และรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ LiDAR โดยคาดว่าออปชันดังกล่าวนั้นจะสงวนไว้สำหรับรุ่นท็อปเท่านั้น และเมื่อมองจากท้ายรถ โดยการขยายโป่งซุ้มล้อให้ล้นจากตัวบอดี้ของรถอย่างเห็นได้ชัด ทำให้มุมนี้ของรถนั้นดูมีความบึกบึนมากขึ้น ส่วนไฟท้ายนั้นเป็นการดีไซน์โค้งมนแบบ light bar พาดยาวตลอดแนว ตามแบบฉบับสมัยนิยม มีการติดตั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า Xiaomi กลางฝาท้าย ขณะที่กันชนท้ายนั้นมีการเล่นระดับ ส่วนเว้าส่วนโค้งช่วยให้รถดูไม่เรียบจนเกินไป โดยส่วนท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบ Active ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นออปชันพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าจีนไปแล้วในตอนนี้ โดยตัวสปอยเลอร์นั้นจะปรับการทำงานอัตโนมัติตามเงื่อนไขของความเร็วรถ สำหรับข้อมูล dimension ของรถนั้นมาพร้อมกับความยาวตัวถัง 4,997 มิลลิเมตร กว้าง 1,963 มิลลิเมตร สูง 1,455 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 3,000 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลักในตลาดที่เป็นซีดานไฟฟ้าเหมือนกัน อย่าง Tesla Model 3 และ BYD Seal Xiaomi SU7 จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าในทุกมิติ รวมไปถึงการมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าอีกด้วย ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นเป็นที่น่าเสียดาย ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกัน แต่จากภาพ spy shot ที่มีการเผยแพร่ออกมาจากสื่อทางประเทศจีนนั้น เผยให้เห็นว่ามีการติดตั้งหน้าจอส่วนกลางขนาดใหญ่ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงสปอร์ต D-shape รวมไปถึงปุ่มออปชัน 2 ปุ่มบนพวงมาลัย รวมไปถึงมีการติดตั้งกล้อง ADAS ตำแหน่งด้านหน้าของรถด้วย สำหรับการทำตลาดนั้นจากข้อมูลปัจจุบัน Xiaomi SU7 คาดว่าจะมี 3 รุ่นย่อย ซึ่งประกอบไปด้วย รุ่น SU7 SU7 Pro และ SU7 Max ขณะที่ขุมพลังขับเคลื่อนนั้นจะมี 2 ทางเลือก คือรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับพละกำลังสูงสุด 220 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 295 แรงม้า ทำ top speed ได้สูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive โดยจะมาพร้อมกับฝูงม้ารวม 664 ตัว ช่วยให้ตัวรถสามารถทะยานไปสู่ความเร็วสูงสุดได้ที่ 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเรื่องสเปคของแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งต่อชาร์จนั้น ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมา แต่แน่นอนว่าแบตเตอรี่นั้นจะมีให้เลือกอย่างน้อย 2 ความจุอย่างแน่นอน สำหรับ Xiaomi SU7 นั้นจะเริ่มเดินสายการผลิตจำนวนมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นตัวรถจะถูกเปิดตัวพร้อมกับทยอยส่งมอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เป็นต้นไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครเป็นแฟนๆของ Xiaomi อยู่หรือเปล่า ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ของค่าย จากที่เห็นการออกแบบและสเปคเบื้องต้นของรถแล้ว น่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ